คนละครึ่งพลัสเวอร์ชั่นพรรคภูมิใจไทย ลงทะเบียนวันไหนใช้เงินได้เมื่อไหร่ เปิดไทม์ไลน์คนละครึ่งพลัสเวอร์ชั่นพรรคภูมิใจไทย เริ่มต้นลงทะเบียนวันไหน ใช้จ่ายได้เมื่อไหร่ เงื่อนไขใหม่มีอะไรบ้าง วันนี้นาย Thana PhaPloen จะพาทุกท่านมาเกาะติดความคืบหน้าโครงการคนละครึ่งหรือคนละครึ่งพลัส หลังจากที่นายกหนูนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรี เตรียมนำโครงการคนละครึ่งพลัสเวอร์ชั่นพรรคภูมิใจไทย เข้าที่ประชุมครม.สัปดาห์หน้า ประเดิมมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจแบบด่วนจีปัดฝุ่นโครงการคนละครึ่งยุครัฐบาลลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาใช้ใหม่ แต่มีการอัพวงเงินเพิ่มเป็น200 บาทต่อวัน จากเดิม150 บาทต่อวัน ก่อนอื่นเรามาดูกันนะครับว่าคนละครึ่งพลัสแตกต่างจากเดิมอย่างไร โดยบางช่วงบางตอนนายเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาสรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังระบุไว้ว่า คนละครึ่งพลัสนั้นหลักการจะคล้ายเดิมคือประชาชนไปซื้อของรัฐบาลออกให้ครึ่งหนึ่งเดิมวันละ150 บาทแต่ด้วยวันนี้เศรษฐกิจแย่มากมันต้องบิ๊กพอที่จะช่วยฟื้นเศรษฐกิจจึงตัดสินใจว่าจะใช้200 บาทคือรัฐบาลสมทบ200 บาทประชาชนมี200 บาทบิ๊กพอและเร็วด้วยเพราะเราใช้งบประมาณที่มีอยู่แล้วคืองบกระตุ้นเศรษฐกิจ 25,000 ล้านบาทบวกกับงบกลางอีก 19,000 ล้านบาท รวมเป็น 44,000 ล้านบาทเป็นงบประมาณที่มีอยู่แล้วจึงไม่ได้เพิ่มภาระทางการคลังแต่อย่างใด พร้อมย้ำถึงสิทธิประชาชน 20 ล้านคน จะได้ประโยชน์ในการลดค่าครองชีพเพราะครึ่งหนึ่งรัฐบาลสมทบให้ ขณะที่ร้านค้าจะเกิดการหมุนเวียนพร้อมเน้นย้ำว่าให้เฉพาะร้านค้าขนาดเล็กไม่ได้ให้ร้านใหญ่ๆที่เป็นของบริษัทขนาดใหญ่ เพราะต้องการให้เงินไปตกกับประชาชนจริงๆรวมถึงนิติบุคคลเล็กๆที่อยู่ในระบบภาษีก็เข้าร่วมด้วยเช่นกัน ทีนี้เรามาเปิดไทม์ไลน์คนละครึ่งพลัสเริ่มใช้จ่ายวันไหนกันนะครับ 15 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2568 เปิดลงทะเบียนร้านค้าโดยเอาระบบเดิมมาใช้ส่วนร้านที่ยังไม่ได้อยู่ในระบบก็เปิดให้เข้าด้วยประกอบด้วย 1. ร้านอาหารเครื่องดื่มทั่วไป 2. ผู้ประกอบการบริการนวดสปาทำผมทำเล็บ 3. บริการขนส่งสาธารณะอาทิแท็กซี่รถรับจ้างที่มีใบขับขี่รถสาธารณะ ผู้ประกอบการบริการขนส่งมวลชนสาธารณะ 20-26 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2568 ประชาชน 20 ล้านสิทธิ ลงทะเบียนผ่านเป๋าตังเป็นระบบมีอยู่แล้ว โดยต้องทำเร็วทำทันที ใครเคยลงทะเบียนแล้วก็มายืนยันสิทธิ เพราะมีข้อมูลอยู่แล้ว ใครยังไม่มีก็มาลงทะเบียนใหม่ 29 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 เริ่มใช้จ่ายคนละครึ่งพลัสได้ทันที จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2568 หากใช้ไม่ถึง 200 บาท สามารถสะสมได้ สำหรับเงื่อนไขใหม่คนละครึ่งพลัส ผู้มีสิทธิ์ต้องมีอายุ 16 ปีขึ้นไป โดยจะแบ่งสิทธิ์ออกเป็น 3 กลุ่มหลักได้แก่ 1. กลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 13 ล้านคน เงินเพิ่มเติม 1,700 บาทต่อเดือน บวกของเดิม 300 บาทต่อเดือน รวมเป็น 2,000 บาทต่อเดือนในงวดเดียว โดยไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ ใช้จ่ายตามวงเงินจริงที่ซื้อ 2. กลุ่มผู้ยื่นแบบภาษี 11 ล้านคน สิทธิ 60 ต่อ 40 รัฐบาลสมทบ 2,400 บาท ประชาชนเติมเงิน 2,000 บาท ใช้จ่ายไม่เกินวันละ 200 บาท ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง 3. กลุ่มผู้อยู่นอกระบบภาษี 9 ล้านคน สิทธิ 50-50 รัฐบาลสมทบ 2,000 บาท ประชาชนเติมเงิน 2,000 บาท ใช้จ่ายไม่เกินวันละ 200 บาท ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง โดยเริ่มใช้จ่ายพฤศจิกายนถึงธันวาคม พุทธศักราช 2568 อย่างไรก็ตาม โครงการคนละครึ่งพลัสอยู่ภายใต้แนวคิดปรับปรุงรูปแบบ ให้เหมาะสมกับสภาพเศรษฐกิจและสังคมในปัจจุบัน ซึ่งยังต้องรอรายละเอียดจากรัฐบาลอีกครั้ง หากมีความคืบหน้าอย่างไร นาย Thana PhaPloen จะรีบรายงานให้ทราบต่อไป